ธรรมะ สวัสดี นะคุณโยม วันนี้ พุทธะ จะมา ขยายอรรถขยายธรรม เป็นหัวข้อ ที่เกี่ยวกับอนิมิตของพุทธะ ในขณะที่พุทธะ ได้เจริญจิตตภาวนา อยู่วันหนึ่ง ก็เกิดนิมิตขึ้น มี ครูบา แห่ง อินเดีย ท่านหนึ่ง เข้ามาหา มาสนทนาธรรมด้วย ก็ทักทายกันตามอัธยาศัย การสนทนาธรรม ในนิมิตนั้น เป็นการสนทนาธรรม ที่ไม่ได้เป็นเสียงพูดอย่าง ที่ เราเข้าใจ เป็นการสื่อสารทางจิต ท่านก็ได้แสดงความยินดีกับพุทธธาตุไฟ ที่ได้บรรลุอรหันตพุทธะ คือดับกิเลสได้ หมดแล้วอะไรอย่างนี้นะ พุทธะก็ได้กล่าว กับท่าน ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว แล้วก็ยังถูก ทดสอบทดลองวิชา จากดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย อยู่เนืองๆว่าพุทธธาตุไฟนั้นดับกิเลส ดับกามราคะได้จริงหรือไม่ ชอบมาตอนที่พุทธะนี่ หลับอยู่นะ ช่วงเวลาหลับนี่ทดสอบพุทธะจังเลย แต่ว่าพุทธะนี้ แม้จะหลับอยู่ ก็ยังมีสติระลึกได้ กามราคะนี่ ดับได้แล้วตัดได้แล้วโดยสิ้นเชิง ความโลภนี่ไม่มีในจิตในใจความหลงไม่มีในจิตในใจแล้ว จิตนี้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสอย่างนี้แหละ ท่านครูบาแห่งอินเดีย ได้ฟังก็ชื่นชมยินดีกับพุทธะด้วย แล้วก็ ถามต่อว่าละ ลูกศิษย์ลูกหา ท่านที่ จะสืบทอดต่อ จากพุทธะมีหรือไม่เพราะว่าพุทธธาตุไฟนี้ก็อายุมากแล้ว พุทธธาตุไฟก็กล่าว ว่าไม่มี ตอนนี้ไม่มี โสดาบันพุทธะนั้นอุบัติยาก ผู้ที่จะมาอุบัติเป็นโสดาบันพุทธะเนี่ย ยากมาก ไม่ใช่โสดาบันธรรมดานะโสดาบันพุทธะนี่ยาก ขนาดคนที่เป็นอรหันต์มาแล้วจะมาเป็นโสดาบันพุทธะยังติดทิฏฐิมานะนะ เป็นไม่ได้เป็นโสดาบันพุทธะไม่ได้เพราะว่าติดทิฏฐิมานะ ท่านก็กล่าวว่า มันยากขนาดนั้นเลย ทีเดียวเชียวหรือ พุทธะ ก็มีปิติ กล่าวต่อไปว่า อย่าว่าแต่จะมี ท่านที่จะมาบวชในพุทธภูมินี้เลย ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็มีผู้ที่ อวดดีอวดเก่งเข้ามา มาโพสต์ มาคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้เป็นอกุศล ส่วนที่เป็นกุศลนะมีน้อย จะมากล่าวสาธุการนี่มีน้อย แต่ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่เป็นอกุศล อวดดีอวดเก่งต่อพุทธะ อย่างนี้แหละ อวดดีอวดเก่งกับพุทธะมาก กล่าว ธรรมะ โดยไม่ ดูสภาวะจิตของตนเองว่ายังมีกิเลสอยู่หรือไม่ แล้วก็ไม่ดูสภาวะจิตของพุทธะ ว่าพุทธานี้ดับกิเลสได้แล้ว ก็อวดดีอวดเก่งมาแสดงตัวแสดงตนให้พุทธะได้เห็นอยู่เนืองๆ <coughs> ครูบาแห่ง ประเทศอินเดีย ท่านก็ยิ้ม แล้วท่านก็ยังได้กล่าวต่อไปว่า คนที่ ท่าน คนที่ว่าอวดดีอวดเก่ง เห็นมากราบเท้าคนอินเดีย นี่ กล่าวในครั้งที่สอง คนที่พุทธทาสไฟว่าอวดดีอวดเก่งนั่นนะ เห็น มากราบเท้าคนอินเดียอยู่ ท่านก็กล่าวต่อไปนะครูบา อินเดียท่านก็กล่าวต่อในครั้งที่สามว่า คนที่อวดดีอวดเก่ง ที่พุทธทาสไฟว่าไปนั้น เห็นมากราบ แทบเท้าคนอินเดีย พุทธทาสไฟ รู้อย่างนั้นพุทธะก็อึ้งไป เป็นจริงอย่างที่ท่านพูดจริงๆหรือ เป็นจริงอย่างที่ท่านครูบาอินเดียท่านนี้กล่าวจริงหรือ พุทธะก็มีความ แย้งอยู่ในจิตว่า ไม่ใช่ละท่าน ท่านคง เข้าใจคนเหล่านี้ผิดไป ที่เขากราบนั้น ก็เพราะว่า ท่านนั้น ตัด กิเลสดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิงแล้ว เขาถึงได้กราบความบริสุทธิ์ ที่ท่านมีอยู่ในจิตในใจ ครูบาแห่งอินเดีย ก็ กล่าวกับพุทธะ กลับมาว่า อ้าว แล้วที่พุทธธาตุไฟ ท่านเองก็ดับก็ตัดกิเลสได้เหมือนกันไม่ใช่หรือ เอาอีกแล้วสิ พุทธธาตุไฟก็อึ้งอีก หรือมันจะจริงของท่าน นี่เป็นอย่างนี้นะ นิมิต มาเป็นอย่างนี้ ทำให้พุทธะได้ เข้าจิตเข้าใจว่า สิ่งที่พุทธภูมิ ได้บัญญัติไว้ ว่า พุทธะ อยู่ที่ไหนก็คือพุทธะ อยู่ประเทศอินเดียก็คือพุทธะ อยู่ประเทศไทยก็คือพุทธะ เชื้อชาติไม่ได้ กีดกันกีดขวางความเป็นพุทธะ อยู่สห รัฐก็เป็นพุทธะได้ อยู่อังกฤษเป็นคนอังกฤษก็เป็นพุทธะได้ อยู่สเปนอยู่ ฝรั่งเศส ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตรงตามพระสูตรในพุทธภูมินี้ ก็เป็นพุทธะได้เหมือนกันหมดไม่มีว่าจะเป็นเฉพาะเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่ง ความเป็นพุทธะนี่ทุกคนเป็นพุทธะได้เหมือนกันหมด ในพุทธภูมินี้ ได้บัญญัติไว้อย่างนี้ ได้ ลงไว้ในพระสูตรเลยทีเดียว ทุกคนสามารถ เป็นพุทธะได้เหมือนกันหมด อยู่แอฟริกา ก็เป็นพุทธะได้ ไม่แบ่งแยกไม่มีวรรณะนะ วรรณะนะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มี ความเป็นพุทธะไม่มีวรรณะนี่ เริ่มมาแต่ว่าพุทธธาตุลม พุทธธาตุน้ำ พุทธธาตุดิน จนจบที่พุทธธาตุไฟ ความเป็นพุทธะนะไม่มีวรรณะ อยู่วรรณะไหนก็เป็นพุทธะได้ พุทธธาตุน้ำท่านมีวรรณะเป็นกษัตริย์ พุทธธาตุไฟมีวรรณะไหมไม่มีแล้วนะ ยุคปัจจุบันนี้ไม่มีวรรณะนะอย่าไปคิดว่าเป็นวรรณะ ถ้าคิดว่าเป็นวรรณะนี่ไม่ใช่พุทธะ ถ้ามียศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่ใช่พุทธะ พุทธะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนธรรมดา แต่จิตวิญญาณเป็นพุทธะบริสุทธิ์ ดับกิเลสตัณหาอุปาทานลงได้หมดแล้วอย่างนี้นะพุทธะเป็นอย่างนี้ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ เข้าใจตรงตามพระสูตร เป็นอย่างนี้เลยทีเดียว ความคาดเคลื่อนนะมีเยอะมาก ในยุคนี้ เข้าใจผิดอีกว่าการทำบุญด้วยเงินนี้ไม่บริสุทธิ์ นักบวชในพุทธภูมินี้ พุทธ ธาตุไฟ พระผู้สร้างบอกไว้ว่าให้พึ่งตนเอง เลี้ยงดูตัวเองให้รอด อย่าหวังศรัทธา ที่ใครจะมาดูแลเรา ดูแลตัวเองให้ได้ก่อน แล้วถึง จะดูแลผู้อื่นได้ อย่างนี้นะ ถ้ายังไปพึ่งผู้อื่น ธรรมมันจะไม่บริสุทธิ์ ก็มีนักบวชล่ะ ไม่รับเงินรับทอง รับแต่ น้ำขวด นี่ บริสุทธิ์ ดีแล้วหรือเปล่า ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ เชื่อแล้วล่ะ โอ้ ท่านบริสุทธิ์ดีแล้ว แต่มายุคนี้สมัยนี้ โกหกคำโตไม่ได้แล้ว น้ำขวดสมัยนี้นี่ มีราคา7 บาท 10 บาทก็มี 7 บาทนะคุณโยม หมายความว่าเป็นตัวเงิน7 บาท นี่ มองเป็นน้ำขวด แต่มองไม่เห็นตัวเงิน ก็บอกว่ารับ น้ำไม่รับเงิน ถ้าไม่มีเงินจะไปซื้อน้ำขวดได้ไหม คำตอบคือ คงไม่มีใครเขาขายนะให้ หรือให้ฟรีๆนะ ร้านค้านะ ถ้าให้ฟรีทุกคนเลยนี่ร้านค้าอยู่ไม่ได้ เขาขายของเขาก็หวังได้กำไร ให้ฟรีทุกคนไม่ได้ แต่บางครั้งเขาก็ให้ บริจาคฟรีได้เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนจะไปบริจาคให้ทุกคนเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นมันเลยต้องมีเงิน ไปซื้อน้ำขวด ตัวเงินมี เอาเราเรียกว่าต้นทุน คนรุ่นใหม่นี่รู้จักคำว่าต้นทุนแล้วนะ ไอ้ของที่เอามาทำบุญนี่มันมีต้นทุน มันเป็นตัวเงินตัวทอง เห็นอยู่นะ ไม่ได้มาหลอกกันง่ายๆแล้วนะ บอกว่าไม่รับเงินแต่มันก็เป็นเงินเป็นทอง นี่คนมีปัญญาเนาะรู้ดี เอารู้แล้วก็เฉยไว้ละ เพราะว่า บางอย่างนี่ มันก็มีสิ่งที่ดีอยู่ เช่นทำให้คนรู้จักให้ อย่างนี้นะดีอยู่ แต่ไม่ควรจะไปหลอกเขาละว่าเราไม่รับเงินรับทอง ว่ารับแต่น้ำขวดนี่คือหลอกเขา ไปหลอกเขานี่ จิตมันไม่บริสุทธิ์ ฉันไม่รับเงิน แต่มันมีตัวเงินตัวทอง มันมีต้นทุนให้เห็นอยู่ คนที่มีปัญญาคนที่มีความรู้ดีนี่เขาเห็นอยู่ หลอกเขาไม่ได้ละ ลองนึกดูนะคุณโยม ถ้าหากว่าคุณโยมทำบุญโดยการเอาน้ำมาถวายพุทธะนี่ หนึ่งแพ็ค ก็ใช้เงินเกือบ70 บาท ประมาณนี้ เงิน70 บาทนี่ ไม่ เอา นะ เปลี่ยน เป็นว่า คุณโยมทำบุญครั้งละ1 บาท ครั้งละ1 บาทอาทิตย์ละ1 บาท นี่ อาทิตย์ละ1 บาทนี่ ทำได้ตลอดทั้งปีนั่นนี่ปีใหม่แล้วนะ อยากทำบุญตลอดทั้งปีทำอาทิตย์ละบาทอาทิตย์ละบาทนี่ แทนที่จะถวายน้ำ1 แพ็ค ครั้งเดียวจบได้บุญแค่ครั้งเดียว ทำบุญกับพุทธภูมิทำบุญอาทิตย์ละบาท ทำบุญได้ตลอดทั้งปี ชีวิตมันอัตคัดยากจนข้นแค้นทำบุญอย่างนี้นี่ พ้นจากความจนในภพหน้า เพราะว่าทำบุญได้ถูกต้อง คุณโยมไม่เห็นเลยว่าเราทำบุญกันผิด ทำบุญไปผิด ภพนี้ชาตินี้ให้มีแต่คนยากคนจน คนเป็นหนี้เป็นสิน เลยจากพุทธธาตุไฟไปแล้วนี่ภพต่อไปของคุณโยมผู้ยังตัดกิเลสไม่หมด ต้องมีคนที่อยู่ดีกินดีแล้วนะ เพราะว่า รู้ว่าจะทำบุญกันอย่างไร ทำบุญนี่ เวลาทำก็ตั้งจิตไว้3ประการ ประการแรกคือมีสติ สัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากำลังจะทำบุญ แล้วทำบุญกับใคร ทำบุญกับพุทธะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดับกิเลสตัณหาอุปาทาน แล้วโดยสิ้นเชิงอย่างนี้ได้บุญมาก บุญนี้เพิ่มพูนคูณทวีไป ทำบุญแค่บาทเดียวพออาทิตย์ละบาท นี่เป็นอย่างนี้ คราวนี้นี่ ตั้งจิต ประการที่สอง คือ ตั้งจิต เจริญจิตตภาวนา ให้จิตนั้นบริสุทธิ์ ให้จิตเป็นกุศล อย่างนี้นะ แม้ทำแค่บาทเดียว ก็ได้บุญได้กุศลมากมหาศาลเลยทีเดียว นี่ พบต่อไปเลยพ้นจากความยากจนอัตคัดคนแค้นอย่างนี้ คราวนี้ประการสุดท้ายประการที่สาม เวลาทำบุญนี่ ส่วนใหญ่แล้วมักมีความโลภติดมา ดังนั้นทำบุญในพุทธภูมินี้ทำบุญเพื่อลดละดับกิเลส เพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพาน นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าพลาดจากนิพพานก็ยังได้ไปสวรรค์อยู่ดี ไม่ทำบุญด้วยความโลภ คิดโลภมากอยากได้มากกว่าที่ทำบุญไว้ ทำบุญ1 บาทแต่อยากให้ได้กลับมาเป็นร้อยล้านพันล้านจิตมันมีความโลภ จิตมีกิเลส อย่างนี้ทำบุญอย่างนี้มันก็ไม่ได้บุญเท่าไหร่ มันทอนลงไป แต่ถ้าทำแล้วนี่ เราจะทำบุญเพื่อลดละดับกิเลสเพื่อมรรคผลนิพพาน แล้วก็จึงทำบุญ เท่านี้เวลาทำบุญนี่ สมัยใหม่แล้วนี่ ทำบุญ ออนไลน์ นะ ทำบุญออนไลน์ เข้าบัญชี เมื่อตรวจสอบแล้วนี่ก็จะรู้ว่านักบวชนี่ ได้ เงินจากการทำบุญของผู้อื่นมาเท่าไหร่นะในปีหนึ่งปีหนึ่ง ตรวจสอบบัญชีของนักบวชได้ อย่างนี้นะ ถ้ามีครูบาอาจารย์อยากจะเดิน เรียกว่าจาริกบุญเดินด้วยเท้า แต่ต้องใส่รองเท้านะ เดินเท้าเปล่าไม่ได้ มันผิดศีลในพุทธภูมินี้ เราก็เป็นการทรมานตน ในพุทธภูมินี้ต้องปฏิบัติในทางสายกลาง ไม่ทรมานตนเอง นี่มันตึงเกินไป ไอ้หย่อนเกินไปก็คือการเสพกาม มันหย่อนเกินไป ก็ให้มันพอดี ไม่ตึงไม่หย่อน อย่างนี้นะ ข้าวนี้นี่ระหว่างทางถ้าจะมีคนทำบุญ ด้วยเงินสด ท่านบอกท่านแมวรับเงินสด อย่างนี้ถูกต้อง เพราะถ้ารับเงินสดเมื่อไร ไม่ใช่ว่าเราไม่รับเงินสด เราก็ให้ลูกศิษย์ลูกหารับเงินสดอย่างนี้นะ ไม่ถูกอีกอยู่ดี อย่างนี้แหละถูกต้อง ไม่รับเงินสด ถ้าจะทำบุญก็เข้าบัญชีไป นี่ พอจบ เส้นทาง มีญาติโยมอยากตรวจสอบว่าท่านได้ รับเงินจากการเดินจาริกมาเท่าไหร่แล้ว นี่ก็ตรวจสอบได้ อย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าถูกต้อง อย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าถูกต้อง แล้วก็ไม่หลอกลวงคนอื่นด้วย ว่าไม่ต้องทำบุญด้วยเงิน จริงๆแล้วมันมีต้นทุนก็ไปหลอกเขาว่ามันไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง อันนี้ไปหลอกคนที่ไม่มีความรู้ นี่อย่างนี้นะ เขาก็ศรัทธาละ โอ้ยไม่รับเงินไม่รับทอง ศรัทธาเป็นยิ่งนัก อันนี้มันหลอกลวงคนอื่นเขา ในพุทธภูมินี้ เราเป็นผู้มีปัญญาแล้ว ไม่ให้ใครมาหลอกเราง่ายๆละ อย่างนี้เลยทีเดียว ในเทปนี้นี่ พุทธะก็จะวางไว้ใกล้ถึงปีใหม่แล้ว คุณโยมก็ทำบุญ มาได้ มีญาติโยมถามพุทธะว่า จะทำบุญกับพุทธะได้อย่างไร พุทธะก็เปิดไว้ในรายการ ธรรมะของพุทธภูมินี้ ตอนท้ายของเทปนี้ ก็จะมี ตัวสแกนนะ ให้ญาติโยมได้สแกน ทำบุญเข้ามาบาทเดียวพอไม่ต้องทำเยอะ นี่อย่างนี้นะชีวิตของคุณโยมอัตคัด เป็นหนี้เป็นสินเข้าทำแค่บาทเดียวพอ ยกเว้นว่าเป็นมหาเศรษฐีอยากจะทำมากก็แล้วแต่ไม่เดือดร้อนตนเอง เวลาเราจะแบ่งคนทำบุญนี่ แบ่งไว้สองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มี หนี้สิน มี ความยากจนอัตคัด กลุ่มนี้กลุ่มแรก ทำแค่บาทเดียวอาทิตย์ละบาทพอ แต่ต้องทำต่อเนื่องนะ เพราะเราใช้บุญทุกวัน กลุ่มที่สองกลุ่มที่ไม่มีภาระอะไรแล้วหนี้สินไม่มี มีแต่ ลูกหนี้นะไม่มี การไปยืมเงินยืมทองใครมาหมุนมาจ่าย เป็น เศรษฐีอย่างนี้ อยากทำบุญก็ทำตามศรัทธา ไม่มีอะไรต้องมาเดือดร้อนนะ อย่างนี้ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นเศรษฐีอยากทำบุญแบบยกหมดเลยนี่ให้กับพุทธะนี่ไม่ถูกต้อง มายกทรัพย์ทั้งหมดให้พุทธะ ไม่ถูกต้อง คุณโยมต้องยกทรัพย์นะให้ลูกให้หลานของคุณโยม ทำบุญกับพุทธะแค่พอประมาณพอสมควร พุทธะไม่ได้ใช้เงินใช้ทองอะไรมากแล้ว ถ้าจะมีก็คงจะเป็นการสร้างเครื่องมือ เพื่อที่จะให้ คนทำสมาธิ ได้ใช้ ให้พุทธสถานไว้ใช้ ให้สถานปฏิบัติธรรมได้ใช้เอาไว้แจกจ่ายให้กับ พวกนักบวช นี่อย่างนี้นะ อาจจะต้องใช้เงินใช้ทองมาก แต่ก็ยังไม่ถึงเวลา ที่จะมาบอกบุญ ตอนนี้ก็ทำบุญกับพุทธานี่ทำบุญตามธรรมดา พุทธะเองมีชีวิตเป็นสุข ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นสุขแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าพุทธะจะพึ่งตนเองไม่ได้ไม่ต้องมาห่วง ให้ห่วงคุณโยมเถอะ ทำบุญไว้ก็เพื่อได้มานำบุญมาใช้ ถ้าได้ทำบุญกับพุทธะ มันได้บุญมาก เปิดโอกาสให้ทำบุญก็อย่างนี้เอง ปีใหม่แล้วจะได้มีโอกาสได้ทำบุญกับพุทธะบ้าง ก็ตามสะดวกนะคุณโยม พุทธะมาในครั้งนี้ มาขยายอรรถขยายธรรมไว้เท่านี้ คุณโยมมีอะไรจะคอมเมนต์นี่คอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์ที่เป็นบุญเป็นกุศล นี่พุทธะก็เก็บไว้เจริญภาวนา ส่วนที่เป็น บุญเป็นกุศลนี่เก็บไว้เจริญภาวนา ส่วนที่เป็นอกุศลนี่พุทธะก็จะวางไว้สักพักหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเข้ามา ล้างบาปให้กับคุณโยมทั้งหลายนั่นแหละจะได้ไม่มีบาปต่อไป เอาละ ถึงเวลาพอสมควรก็จะให้พรทุกท่าน ที่เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความสุข มีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะภาละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่ท่าน ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรม ทุกประการเทอญ เจริญพร สา ธุ
ขอเชิญร่วมสนับสนุนรายการโดยการสแกน QR Code ของธนาคารผ่านโทรศัพท์มือถือและสุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนรายการ